เราเล่นเกมเราหัวร้อนมากเลยเรากด3นะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้3นะ เห็นนะ มันก็จะโกรธโหน้องน่ารักว่ะ <laughs> มันก็จะโกรธนะ โกรธแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรากด4นะฮะ น้องก็จะแบบแสดงความร่าเริงออกมานะฮะเฮ้ย มีเขี้ยวด้วยเหรอ เจ๋งอ่ะ เอ้ย สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับ Bearaitaa กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อจาก part แรกนะครับ ซึ่งเราเนี่ยได้สร้างอวตาร ไปด้วยโปรแกรม Vroid Studio แล้ว วันนี้เราจะนำอวตารที่เราสร้างมาเนี่ยมาทำให้มันเคลื่อนไหวได้นะครับ ด้วยโปรแกรม VSeeFace นะครับ หลักการทำงานของโปรแกรมนี้ง่าย ๆเลยก็คือ มันจะไปจับกับ กล้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องโน้ตบุ๊ก กล้องเว็บแคมหรือว่าจะเป็นกล้องที่เราต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โดยมันจะ track การเคลื่อนไหวของเรา ผ่านกล้องนะครับ คือถ้าให้สรุปง่ายๆ คือแบบ อวตารของเราเนี่ยจะเคลื่อนไหวตามการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนเนี้ยมือของอวตารเราจะไม่ได้เคลื่อนไหวตามเรานะครับ คือเนี่ยตอนที่ผมพูดอยู่เนี่ยมือผมก็ กวัดแกว่งไปมาตามเรื่องตามราวนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่ามือของอวตารผมเนี่ยงงไหมไม่งงนะ คือมันไม่ได้เคลื่อนไหวตามนะครับ ถ้าอยากให้อวตารของเราเนี่ยมีมือเหมือนกับเรานะครับ แบบเรายื่นมือไปทางซ้ายทางขวาแหละแล้วมือมันเนี่ยตามเราเนี่ย คือจะต้องมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Leap motion ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าในไทยเนี่ยถ้าอยากได้เนี่ยจะหายังไงนะครับ จะต้องซื้อที่ไหนหายังไงอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยคือราคามันค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้คือ ไม่ใช่ตัวโปรแกรมนะ เป็นตัว Leap Motion นะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์ ที่ใช้เล่นกับพวก VR Chat พวกอุปกรณ์ VR ต่างๆนะครับ หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่า เคลื่อนไหวยังไง มือขยับอะไรยังไงอ่ะผมมีตัวอย่างให้นะครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้
All that I have to explain. And as usual, please subscribe, like the video. Please let me know what tutorials you want to see in the future. I have a couple planned already, but I really want to get this out there because I have a lot of people asking me like where to get the Leap Motion and where is it placed on my body and
ครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราอ่ะไม่มี Leap Motion ก็คือเป็นแบบนี้แหละ นะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า หน้าตาของเจ้าโปรแกรม VSeeFace เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มันทำอะไรได้บ้าง โอเคครับรูปร่างหน้าตาของโปรแกรมเนี่ยตอนที่รันโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ คือ จะมีปุ่มให้เรา add avatar นะโอเค อันนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่เป็น Bearaitaa V2 นะครับ ส่วนชิบุเนี่ยจะเป็น อวตารที่เป็นค่า default ของVroid Studio นะครับ คือมันเป็นตัวสำเร็จรูปมาให้แหละ อันนี้ผมลองเพิ่มมา อ่ะ เดี๋ยวผมลองลบให้ดูก่อนก็ได้ เห็นไหมฮะตรงนี้จะเป็นชิบุนะครับ เป็นของ Vroid Studio นะ ผมจะ remove avatar ทิ้งไป แล้วก็เวลาเราอยากจะเพิ่มเนี่ยแค่กด add avatar นะครับ แล้วก็เรา export ไฟล์ไว้ตรงไหน คือต้องอย่าสับสนนะฮะ คือไฟล์ที่เรา export เข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ไฟล์ save นะครับ คือในเมนูของ Vroid Studio ในคลิปที่แล้วเนี่ย เราจะบอกว่าเราจะ export ยังไงนะ คือเราเอาไฟล์ export ตัวนั้นน่ะมาใส่นะครับ อยู่ไหนนะ Darkness Shibu นะครับ กดปุ๊บ Open ชิบุก็จะมานะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ เราก็มาดูกันก่อนว่าเมนูทางด้านขวามือเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ คืออันแรกเลยสำคัญสุดก็คือ Camera นะครับ Camera ก็คือกล้อง คือกล้องของผมเนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะครับไอ้ส่วนของStreamlab OBS อันเนี้ยVirtual Webcam อันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าที่ผมมีอ่ะเป็นตัวหลักของผมมันก็คือเป็นกล้องของโน้ตบุ๊กนะฮะ คือมันอันเนี้ยมันจะเขียนบอกว่าเป็น Lenovo Easy Camera นะครับ ส่วนเจ้า Filtek HD Webcam 720p เนี่ย อันเนี้ยผมซื้อมา เพิ่งซื้อมาเลย ซื้อมาจะลองกับเนี่ยแหละโปรแกรม VSeeFace นี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวนี้นะ เป็นประสบการณ์กันไปนะฮะ เรียนรู้กันไป โอเค แต่เดี๋ยวเรามาโฟกัสตรงนี้ก่อนคือ อ่ะ ผมติ๊กถูกที่กล้องของโน้ตบุ๊กนะฮะ กล้องของ Lenovo ปึ๊บ ส่วนต่อมาก็จะเป็น Camera Setting นะครับ อันเนี้ยจะเป็นระดับคุณภาพ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนกับเวลาคุณดูใน YouTube ใช่ไหมจะเป็นพวกความกว้างความยาวอะไรพวกนี้ แล้วก็เป็น frame rate นะครับของอวตารเรานะครับโน้ตบุ๊กผมไม่แรงก็เลยใช้แค่ 640คูณ360 นะครับ เป็น 30 fps แทนนะครับ อันนี้ก็ลองเลือกกันดูนะ ว่าแบบเครื่องใคร run ประมาณไหนไหวก็เอาประมาณนั้นนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่เห็น 60 fps นะ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคอมคุณแรงพออะไรเงี้ยแต่ผมก็ใช้อันนี้แหละนะ ต่อไปนะครับจะเป็น Camera Frame Rate เหมือนกันนะครับ คือเนี่ยมันควรจะไปด้วยกัน เห็นไหมจะมีตั้งแต่ 4 นะครับ ไปถึง 30 เลย แต่ถ้าคุณเลือกมาข้างบนเนี่ยเป็น 30 แล้วก็ควรจะเลือกให้ข้างล่างอ่ะมันไปด้วยกันนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น tracking quality นะครับ คุณภาพของการจับการเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ผมเลือกน่าจะสูงสุดหรือเปล่า อันล่างสุดนี้ก็คือดีกว่าเครื่องปิ้งขนมปังนะฮะ อันนี้ก็คือจะลองดูก็ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับ ดีกว่าเครื่องปิ้งขนมปังนิดนึงนะ ดีกว่า toaster นิดนึง ลองดู แต่ว่าอันเนี้ยผมเลือกคุณภาพสูงสุดเลยเป็น High Quality นะ แล้วก็เป็น Wink Support นะครับสนับสนุนการกระพริบตานะครับ โอเค อันต่อมาก็จะเป็นไมโครโฟน อันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณมีไมค์ต่อแยกมา มันก็จะมีฟังก์ชันให้เลือก ไม่ใช่ฟังก์ชันเนี่ย มันจะมีแบบ ไมค์ให้เลือกอีกหลายอันนะ อันนี้ของผมมันจะมีเป็น ไมโครโฟนของกล้องเว็บแคม เป็นไมโครโฟนของ USB นะครับ ที่ตัวที่ผมใช้อัดเสียงเนี่ยเป็นตัวแยกเหมือนกัน แล้วก็เป็นไมโครโฟนของตัวโน้ตบุ๊กนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบยังไม่รู้อะไรเลย คุณจะกดrecommend setting ก็ได้นะ อันนี้จะเป็นแบบ setting ที่เขาแนะนำมานะครับ ก็ว่ากันไปนะ ก็เมื่อคุณ add avatar ตรงนี้แล้วนะครับ คุณก็เลือกเอานะว่าแบบคุณจะแบบจะใช้ตัวไหนอ่ะพอเลือกได้แล้วก็กด start นะครับ นี่คลิกก่อนทีหนึ่งให้มันโชว์ตรงนี้ แล้วก็กด start ไปเลย รอแป๊บหนึ่งให้มันจับก่อน โอเค นี่นะครับ อันนี้เป็นชิบุนะฮะ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ตัวอวตารของผมเองอะว่าเพราะผมเบื่อแล้วนะ ผมเลยมาใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ <laughs> เห็นไหมมันจะจับแบบ มันจะจับการเคลื่อนไหวของเรานะ อันนี้ผมหลับตาข้างเดียวนะ อันนี้คือกล้องโน้ตบุ๊กนะครับ กล้องกากๆของโน้ตบุ๊กนะ แต่ก็โน้ตบุ๊กมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะ ไม่ได้เก่ามาก ก็กล้องมันก็เลยพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามันจะมีแถบสีนี้ สีน้ำเงินอยู่เห็นไหมข้างล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แจ้งเตือนบอกว่า คุณเนี่ยกำลังจะหลุดเฟรมไปทางข้างล่างแล้วให้คุณแบบ เงยหน้าขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณขยับไปทางขวามากไป แป๊บนึงนะ พยายามอยู่ เห็นนะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับว่า เอ้ย คุณใกล้จะหลุดเฟรมแล้วนะ ให้กลับเข้ามาทางซ้ายหน่อย เห็นไหม ถ้าผมไปทางซ้ายเยอะไป เดี๋ยวนะ เนี่ย มันก็จะมีแถบขึ้นมา เสียงอาจจะเบาหน่อยนะ มันก็จะมีแถบขึ้นมาทางซ้ายว่าแบบ เฮ้ย คุณจะหลุดเฟรมทางซ้ายแล้วนะ กลับเข้ามาตรงกลางหน่อย ประมาณนี้ เมื่อเราเลือกอวตารได้แล้วเนี่ย แล้วมัน sync กับเราแล้วเนี่ย คือก็จะมีเมนูทางขวาตามนี้นะครับ คือแบบ setting เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อย่างที่บอกนะครับ Leap motion เนี่ย ถ้าเราไม่มีเนี่ย ก็คือไม่ต้องไปสนใจมันนะ ตัดทิ้งไม่ได้เลย เพราะแพงนะครับ <laughs> เราแค่เล่นๆเฉยๆ มาดูที่ effect setting นะครับ อันนี้ก็คือ general นะครับ ก็เป็นแบบไม่มีอะไรนะ เป็นแบบพื้นฐาน คือปรับอะไรไม่ได้ เขาก็จะอธิบายว่า general เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ส่วน bloom เนี่ย ถ้าเราติ๊ก enable เนี่ยปุ๊บ เราจะเห็นว่า โอ้โห ลูกตา คือ bloom เนี่ย มันจะเป็นแบบเขาเรียกอะไร ความเรืองแสง ความส่องแสงนะทำให้แบบอวตารของเราเนี่ย มันวิ้งวังนะครับ ก็คือเลือกสีเลือกอะไรเอา นี่ อุ้ย เนี่ย ปรับเอาได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือ bloom นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ reset setting ก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะคือแบบจะไม่เอาละ มันแบบเราไม่ชอบอ่ะมันแสบตาอะไรก็ติ๊กenable ทิ้งไปนะครับ ต่อมาเป็นambient occlusion นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกัน คืออันนี้ก็ลองติ๊ก enable ไปก่อนก็ได้ คือแบบ คุณอาจจะดูคลิปแล้วแบบไปเล่นเองแล้วลืมอะไรเงี้ย ก็ติ๊ก enable ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ดูว่ามันคืออะไร เห็นนะ อะไร เหมือนกับ จะเป็นแบบการเล่นสีกับพวกสีผิวของอวตารนะฮะ เดี๋ยวลอง สีเหลืองสว่างๆหน่อย แล้วก็ลองปรับดูเห็นนะ โอเค ไม่เอาก็ติ๊กออกเหมือนเดิมนะครับ เลนนะครับ เลนลองติ๊กมา โอ้โห อันนี้คือเลนก็คือ เป็นเลนกล้องนะฮะ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะ เอาไปทำมีมหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย แต่คือคุณสามารถ เล่นกับเลนกล้องได้นะครับ อะไรประมาณนี้ Chromatic Aberration นะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เนี่ยพอปรับแล้วจะเห็นว่าไอ้ตรงขอบๆของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นเอฟเฟกต์ของมันอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงอ่ะมันเป็นเอฟเฟกต์เห็นหน้ามันจะเป็นเบอร์ ก้มหัวให้ดู อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าอ่านผิดหรืออะไรผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะแค่วันนี้แค่ มาอธิบายให้ฟังเฉยๆซึ่งผมเองก็เนี่ยมาดูพร้อมกันกับทุกคนอีกทีหนึ่งเหมือนกันเพราะผมก็ลืมไปแล้วเพราะตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ เป็นเอฟเฟกต์นะครับ Color เนี่ยเป็นแบบ บรรยากาศของฉากทั้งหมดนะรวมทั้งตัวเราและฉากด้วยนะครับอันนี้ก็ปรับเอานะ เนี่ยมี brightness ความสว่างนะครับ contrast ขาวเป็นความมืดกับความสว่างนะ contrast อ่ะมันแปลไทยว่าอะไรอ่ะ contrast แบบ อันนั้นแหละไม่รู้ว่าจะอธิบายภาษาไทยยังไงไม่รู้ แต่คือแบบ color เนี่ยคือสามารถที่จะปรับ เป็นสีของบรรยากาศ ได้นะครับแสบตาปิด grain นี่คืออะไร อ๋อโอเคเป็น noise นะครับเป็นแบบเห็นไหมมันจะเป็นแบบ noise อ่ะเป็นแบบ เหมือนโทรทัศน์เสียอะไรอย่างเงี้ยคือแบบปรับเป็นเอฟเฟกต์ของเราได้นะในกรณีที่อยากจะใช้นะครับ half tone half tone ดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรนะให้ภาพข้างหน้าของคุณเนี่ยมันตอบคำถามของคุณเองนะ <laughs> ครับประมาณนี้นะ Effect Setting ก็คือชื่อมันก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นแบบ Effect ที่จะใส่ไปกับอวตารเนี่ยเวลาแบบเราจะไป stream หรือว่าเราจะไปอัดวิดีโอเนี่ยคือก็มาดูที่ Effect Setting ได้นะครับ ลืมปิด โอเค ต่อไปหัวข้อที่ 2 ก็คือ Light Setting นะครับอันนี้ ก็จะเหมือนกันนะฮะก็ดูก็คือเนี่ยเห็นไหม อะไรอย่างเงี้ยครับเลือกสีแล้วก็แบบแต่จริงๆมันคือ light อ่ะมันก็ควรจะเป็นแบบแสงที่เข้ามาถูกไหมหรือว่าผมทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไงคือแบบปกติมันก็ไม่ได้ไปเล่นอะไรกับมันอะไรเงี้ยคือแบบส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยไปทำอะไรแปลกๆคือแบบเราจะไปปรับมันทำไมถูกไหมไปปรับสีอย่างเงี้ย ถูกไหม หรือถ้าเอาไปใช้ edit ในอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยมันอาจจะเอาไปใช้ได้ไงแต่ผมไม่ได้ใช้นะครับก็เลยแบบ บอกได้แค่ว่า light เนี่ยมันก็เป็นแบบการเปลี่ยนสีอ่ะแค่นั้นแหละเป็น sun กับ ambient นะฮะ ambient นี่น่าจะเป็นฉากหลังป่ะ ไม่ใช่ด้วย <laughs> โอเค เอาเป็นว่า light อ่ะก็คือเป็นการปรับแสงเอานะครับประมาณนั้นแล้วกันนะเมนูต่อไปนะครับจะเป็น expression setting นะครับเข้ามาปุ๊บนะอย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกใน part ของ Vroid Studio ไปนะครับก็คือเนี่ยมันจะมีอันนี้ผมอ่านผิดต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งนะฮะกับเบญจางคประดิษฐ์3ทีโอเค <laughs> มันคือ neutral นะครับไม่ใช่ natural นะ neutral ก็คือภาวะปกติ นะครับคือแบบเนี่ยหน้าปกติเลยเนี่ย เราสามารถเซต hotkey ได้ว่า กดปุ่มเนี้ย มันจะกลับมาหน้าปกติใช่ไหมแต่ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมจะต้องไปเซตแบบพวกค่าอีโมจิว่าแบบแบบ อยากให้หน้าสนุกกดอะไรอยากให้หน้า โกรธกดยังไงอยากให้ หน้าร่าเริงกดยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบ มันก็ track หน้าเราอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเห็นนะ ซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนว่า มันจับหน้าเราก็จริงนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยทำไมมันคอมันเอียงตลอดเลยอะจะบอกยังไงดีล่ะคือมันจับหน้าเราก็จริงนะครับแต่ว่า มันไม่สามารถที่จะแบบแสดงอารมณ์ออกมาแบบได้จริงๆอ่ะคือแบบ มันก็แค่จับว่าลูกตาคุณปิดอยู่ไหมนะปากคุณขยับหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เองกับคิ้วคุณจะเป็นยังไงนะฮะ ซึ่งมันจับคิ้วไม่ค่อยได้ด้วยเห็นไหมในส่วนของ expression setting เนี่ยก็จะช่วยให้คุณแบบ สามารถที่จะแบบแสดงอารมณ์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับสมมติว่าคุณแบบไลฟ์สมมติว่าคุณแบบ live stream หรือว่าคุณจะอัดวิดีโอใช่ไหมนะแล้วคุณก็เซตเอาเนี่ยพอคุณกดที่ปุ่ม hotkey ปุ๊บมันจะถามว่า จะตั้งค่า hotkey ของ เขาเรียกอะไรหน้าตาปกติของเราไว้คืออะไรนะผมตั้งไว้ที่ numpad หมายเลข1นะครับผมก็กด1ไปมันก็ถามว่า เนี่ยเจ้า numpad หมายเลข1เนี่ยถูกใช้โดย เจ้า สีหน้าปกติไปแล้วนะ ซึ่งมันคือปุ่มเดียวกันนั่นแหละ ผมก็ตอบตกลงว่าโอเค ผมจะให้มันทับนะครับ มันก็บอกว่าโอเค มัน ทำการ ทับไปให้เรียบร้อยแล้ว นะอันนี้ก็จะบอกอยู่ ซึ่งของคนที่เพิ่งโหลดมาเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าทีแรกมันเป็นอะไรนะ แต่ผมอะดันไปเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ เนี่ยพวกปุ่ม numpad อะเลข1เลข2เลข3เงี้ย เวลาที่ผมไปพิมพ์ค่าอะไรในวิดีโอต่างๆ ของเก่าๆเนี่ย ผู้ชมก็อาจจะสังเกตได้นะครับ ว่าแบบหน้าผมมันเปลี่ยนไปตลอดเลย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วย เพราะผมไม่ได้ดูไง เนี่ยอย่างสมมุติว่า เรากำลังคุยๆอยู่ใช่ไหมแล้วเราแบบพูดในหัวข้อที่มันตลกอย่างเงี้ย เอ้ยขำมากเลยแล้วก็กด2ไปนะ เห็นไหมมันก็จะยิ้มนะฮะ มันก็จะฟันเนี่ยนะ เอ้ย สโกยเดสกานะฮะ อะไรวันนี้ แล้วถ้าแบบแบบเราอยากจะกลับมาหน้าปกติใช่ไหมครับ แล้วก็กด1นะ มันก็จะกลับมา ถ้าแบบเราพูดกำลังพูดอยู่เราแบบเราเล่นเกมเราหัวร้อนมากเลย เรากด3นะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้3นะ เห็นนะ มันก็จะโกรธโหน้องน่ารักว่ะ <laughs> มันก็จะโกรธนะ โกรธแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรากด4นะฮะ น้องก็จะแบบแสดงความร่าเริงออกมานะฮะเฮ้ย มีเขี้ยวด้วยเหรอ เจ๋งอ่ะ เอ้ย อะไรอย่างเงี้ย โซโล่นะเรากด5น้องก็จะเศร้านะครับ โอ้ย ชีวิตช่างน่าเศร้านะครับ กด6 เอ้ย ของผม6 เห็นไหมอันนี้คือมันอาจจะเป็นค่า default มันนะ ถ้าคุณอยากจะกด กลับมาหน้าเดิมก่อน ถ้าคุณอยากจะกดแบบ สีหน้า เซอร์ไพรส์เนี่ย คุณก็จะต้องกด Control Shift แล้วก็ F6 นะฮะ ว้าว อะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบ คุณบอกเฮ้ยมันหลายปุ่มอ่ะ แล้วคือแบบเราจะจำได้แหละ คุณก็ปรับเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ เนี่ย ผมก็จะกด numpad หมายเลข6นะครับ แค่นั้นเองนะ พอผมกด6ปุ๊บ เห็นไหมน้องก็จะเซอร์ไพรส์นะครับ แค่นั้นเอง อันนี้ก็ไปลองตั้งค่าเอาตามความถนัดของแต่ละคนนะ โอเคครับ เมนูต่อไปก็จะเป็นgeneral setting นะครับ ออกก่อนบังหน้า ก็ผมพอจะรู้แล้วแหละว่าทำไมหัวมันถึงเอียงนะ เพราะว่าไมค์ผมมันอยู่ตรงนี้นะ ขอขยับไมค์แป๊บนึง <laughs> ก็ยังเอียง เวลาผมจะพูดเนี่ย ผมจะต้องแบบเอียงคอแล้วพูดนะ คือในส่วนของตรงเนี้ยเมนูมันก็จะเยอะนะครับ จะเป็นพวกแบบ กันเขาเรียกว่าอะไรครับ มันจะเป็นแบบ blink sensitive นะครับ เป็นแบบอะไรอะ sensitive คือแบบ เขาเรียกอะไรความละเอียดของแบบการกระพริบตาอะไรอย่างเงี้ย ปรับได้นะครับ blink smoothing ปรับได้อะไรพวกเนี้ย แล้วในส่วนเนี้ยคือแบบ ผมก็ไม่อยากจะ ลงรายละเอียดเยอะนะ เพราะผมคิดว่าไอ้ค่าที่เขาตั้งมาให้อ่ะมันก็เพียงพอแล้ว มันก็พอดีแล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปรับ คิดว่าแบบเอ้ยมันยังไม่พอก็ลองมาปรับตรงนี้ได้นะ แต่ผมอะไม่แนะนำ แต่ถ้าปรับก็ได้ไม่ได้เสียหายอะไรก็ลองเล่นดูนะ แต่ในหน้าเนี้ยมันมีสิ่งที่มันจำเป็นอยู่นะที่มันจะต้องใช้นะครับ คืออันไหนเอ่ย หาแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย อันนี้น่าลองว่ะ Expression Detection นะครับ ถ้าเกิดผมติ๊กไปอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราขอลองแป๊บนึงนะ โอเค ผมไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ เพราะไอในส่วนของ expression detection เนี่ยผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามันมี simple ด้วย เพราะตอนแรกมันเป็น none อยู่นะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะลองติ๊กไว้ดูนะ แล้วเดี๋ยวจะมาดู การเปลี่ยนแปลงในคลิปต่อๆไปนะว่ามันจะโชว์อะไรบ้างนะครับ โอเค เป็น cap frame rate นะครับ อันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าค่า default ของคนที่เพิ่งโหลดโปรแกรมมา มันเป็นเท่าไหร่นะ แต่ผมแนะนำว่าควรจะปรับให้มันเป็น 60 frame rate นะฮะสำหรับคนที่ โน้ตบุ๊กหรือเครื่องคอมเนี่ยแรงปรับแบบสุดไปเลย 60 ไปเลยมันจะแบบ smooth นะครับ Resolution เนี่ยปรับตามขนาดของหน้าจอของแต่ละคนนะครับ แล้วก็อันเนี้ยสำคัญมากนะ พอ ตอนเปิดโปรแกรมมามันจะให้เลือกแล้ว ตรงนี้ก็มาดูอีกทีนึงนะว่าแบบ มันใช่ที่เราเซตไปทีแรกหรือเปล่านะ คือกล้องเนี่ยใช้กล้องของอะไรนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนเนี่ย จับกับไมโครโฟนของอะไร ไมโครโฟนเนี่ย คือแบบพอมันจับเสียงเราแล้วเนี่ย คือแบบมันปากมันจะขยับตามนะ กล้องด้วย กล้องก็มีส่วนนะ ถ้าผมอ้าปาก เห็นไหม กล้องมันก็จะจับด้วย ส่วนไมค์ก็จะจับเหมือนกัน เห็นไหมถ้าผมพูดใส่ไมค์อะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมคือ ไมค์ในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยก็มันก็จับเหมือนกันนะเวลาเราพูดออกมา มันก็จะดูดีก็คือเลือกไมโครโฟนให้ถูก ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าแบบคุณมีไมค์แยกออกมาใช่ไหมแต่คุณดันไปจับแบบเนี่ยคุณไปเลือก เป็นไมโครโฟนของคอมพิวเตอร์หรือเป็นไมโครโฟนของโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยคือแบบ มันอยู่ไกลถูกไหมคือมันไม่ได้จับกับไมค์ของคุณที่อยู่ตรงปากอ่ะมันก็อาจจะแบบทำงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็เลือกไมค์กับเลือกกล้องให้ถูกแค่นั้นเองในส่วนนี้ ไอ้ส่วนตรงเนี้ย คือก็ต้องบอกว่าลองดูเอาเองนะ <laughs> มันเยอะ ซึ่งผมไม่ได้ใช้ไง แค่ setup แบบเท่าที่ผมรู้มาเนี่ย คือมันก็เพียงพอให้คุณไปทำคลิปวิดีโอหรือว่าไปเป็น VTuber ได้แล้ว ส่วนรายละเอียดเนี่ย ถ้าเกิดว่าต้องการอยากรู้ตรงไหนเนี่ย สอบถามกันมาได้ เดี๋ยวผมจะไปศึกษามาให้นะครับ โอเค ในส่วนของ setting เนี่ยเราก็ ตีแผ่ไปแล้วในแต่ละหัวข้อนะครับ ก็จบเนาะ Avatar Selection นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะ พอกดเข้าไปปุ๊บก็จะให้เลือกนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ เห็นไหมนี่ก็จะกลับมาเป็น your boy เหมือนเดิมนะฮะ คือทำไมมันเหมือนกับว่าผมเมาเกาอยู่ตลอดเวลาเลยอะ เพราะผมไปปรับไอ้ตัวนั้นแน่เลยไอ้ตัวอะไรนะ sample อะที่แบบมันจะจับความรู้สึกของเราให้เลย ปกติคือเราจะต้องกดคีย์ลัดเอาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาดู เมนูต่อไปก่อนนะครับ ก็คือ help นะครับ คือถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนเนี่ย คือมากดตรงนี้ได้ ถ้าใครที่ไม่เก่งอังกฤษก็สามารถที่จะคลำๆไปได้นะ คือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ อยากแบบอยากรู้อะไรตรงไหนเงี้ย คือหน้านี้เขาจะมี tutorial สอนอยู่นะครับ จามทีเดียวจมูกตันเลย เสร็จแล้ว reset position คืออะไรโอ้ผมลืมปิดตรงนี้โทษที สมมุติว่าเราเล่นไว้เละเลย คือแบบเล่นมุมกล้องอะไรไว้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เนี่ยเรา <laughs> โอ้โทษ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  ไม่ได้จะตั้งใจทะลึ่งนะครับสมมติว่าแบบเราเล่นมุมกล้องไว้เละเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ย จำไม่ได้แล้วจะ กดปุ่มกลับมาแบบหน้าตรงยังไงเนี่ยทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่กดปุ่ม reset position นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ กลับดิ เฮ้ย คือปกตินะฮะ ปกติคือมันจะต้องกลับนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ น้องไม่ยอมกลับนะ ไม่เป็นไร ผมว่าโปรแกรมมันน่าจะบักนะครับ คือปกติอะคือแบบถ้าเราไปแบบไปทำให้มุมกล้องมันเพี้ยนหรือว่าแบบมันไปไกลมากแล้วแล้วแบบเรา จะกลับมาหน้าตรงอะเรากลับมาไม่ได้แล้วก็กดที่ reset position มันก็จะกลับมานะครับ แต่เมื่อกี้กดแล้วมันไม่มา โปรแกรมมันน่าจะบักนะ ผมน่าจะไปเปลี่ยนอะไรมันเยอะเกินไปนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาก็คือเป็น mirror motion นะฮะ อันนี้คืออะไร คือปกติเนี่ย ถ้าเราไม่ติ๊กอะเวลาเราขยับหัวไปทางซ้าย เจ้าอวตารผมมันจะขยับหัวไปทางขวานะครับ ถ้าผมขยับหัวไปทางขวา น้องจะขยับมาทางซ้ายนะครับ คือแต่ถ้าเรา ติ๊ก mirror เนี่ยเหมือนกับเราอยู่ในกระจกอะมันจะตามเราอะประมาณนั้นครับ ประมาณนี้ Diff back to normal คืออะไร อันนี้คือ ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ <laughs> อันนี้ไม่รู้ผมก็ไม่แนะนำแล้วกันนะ ส่วน track Leap motion เนี่ยเราไม่มีก็คือไม่ต้องสนใจมัน เมนูคำสั่งของ VSeeFace มีเท่านี้เองนะครับ คือไม่ต้องไปปรับโมเดลอะไรเลย คือแบบอย่างที่บอกคือมันเป็นโปรแกรม ที่ทำให้ อวตารของคุณเนี่ย เคลื่อนไหวตามคุณแค่นั้นเองนะครับ ที่มันจะยากๆหน่อยก็คือแบบ คุณจะไปใส่เอฟเฟกต์หรือไปใส่อะไรแบบลูกเล่นอะไรให้อวตารของคุณแค่นั้นเอง ถามว่ายากไหม ไม่ยากหรอก มันแบบเหมือนคุณเหมือนเป็นงานศิลปะอ่ะคุณก็ไปแบบไปศึกษาแล้วก็ลองปรับใช้ดูนะครับ จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดเลยนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ก็คือ ถ้าคุณอยากจะให้อวตารของคุณเนี่ยไปโชว์บน stream นะครับ คุณอาจจะ stream ผ่าน YouTube หรือว่าคุณอาจจะ stream ผ่าน Twitch ใช่ไหมฮะเราอยากให้เจ้าอวตารของคุณเนี่ยมันไปอยู่แบบในจอในขณะที่คุณกำลังเล่นเกมไปด้วยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเป็นอย่างเงี้ยคือมันก็จะไปแบบ เวลาเจ้าโปรแกรม Streamlabs เนี่ยมันจับภาพเนี่ยมันก็จะจับ ทั้งหน้าโปรแกรมเนี่ยหมดเลยจะจับ หมดเลยอ่ะทั้งเมนูคำสั่งอะไรเนี่ยมันก็จะจับไปหมดเลย คือจะทำยังไงแบบให้พื้นหลังมันโปร่งใสให้เหลือไว้แค่เฉพาะตัวอวตารของคุณนะครับ คือมันจะมีปุ่ม กากบาทอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ นี่ตรงนี้คุณก็กดเจ้าปุ่มกากบาทเนี้ยไปก่อนทีนึงนะครับปึ๊บ ทีเนี้ยพอโปรแกรมStreamlabs เนี่ย จับหน้าต่างนี้ของคุณอ่ะคุณอาจจะงงนะ เพราะคุณยังไม่ได้ คุณยังไม่เห็นหน้าตาของโปรแกรม Streamlabs นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน part ต่อไปแล้วเดี๋ยวคุณจะ get เอง อ๋อ อย่างนั้นเอง อย่างนี้นี่เองสโกยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่รู้นะ ก็ฟังไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายอีกทีนึงใน part ต่อไปนะ พอ Streamlabs เนี่ยมันจับหน้าจอของคุณใช่ไหมตอนนี้คือพื้นหลังคุณโปร่งใสแล้วล่ะ แต่มันยังมีปุ่มกากบาทอยู่เนี่ย คือมันก็จะจับปุ่มกากบาทเนี้ยไปด้วยนะครับ คุณก็กด Space Bar นะครับ กด Space Bar ไปก่อนหนึ่งที นะ ปุ่มมันจะหายไปแล้ว แล้วก็เอ้ย สมมติว่าเราอยากจะแก้ไขอวตารตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยแล้วเมนูมันหายไปแล้วทำยังไงอ่ะก็คือกด Space Bar อีกหนึ่งครั้งนะให้มันกลับมานะครับ แล้วก็กดกากบาทไปอีกหนึ่งที พวกเมนูเนี่ยมันก็จะกลับมาแล้ว ในส่วนของโปรแกรม VSeeFace เนี่ยมันมีเท่านี้จริงๆ คือเท่าที่บอกอะคือมันโปรแกรมเนี้ยมันไม่ยากเลย คือแบบแค่คุณแบบถ้าคุณมีลูกเล่นเยอะอ่ะก็มาเล่นในนี้ได้ แต่ถามว่ามันจะต้องไปปั้นโมเดลอะไรไหมไม่ต้องเลยนะครับ ง่ายๆ แค่นั้นเองนะแค่ปรับ ส่วนที่ผมลืมบอกไปก็คือว่า ปุ่มที่ใช้ในการหมุนมุมกล้องการซูมอ่ะคือถ้าใช้เมาส์หนูกับคีย์บอร์ดใช่ไหมกดปุ่ม Alternate ค้างแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างนะแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับมันก็น้องก็จะหมุนตามนะครับ กด Alternate ค้าง ใช้ scroll เมาส์นะครับเป็นการซูมเข้าซูมออกนะครับ ส่วนถ้าเกิดกดปุ่ม Alternate ค้างแล้ว คลิกขวา ไม่มีอะไร <laughs> พูดทำไม คือส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะ จะใช้แค่แบบก่อนเริ่ม stream อะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว โว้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 โอเค ถ้าเกิดว่ากดปุ่ม control ค้างนะครับ แล้วก็คลิกขวาเนี่ยจะเป็นการปรับตำแหน่ง นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอกลับสู่ตัวตนเดิมมาก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของ part ที่ 2 ก็มีเท่านี้เองนะครับ คือมันไม่มีอะไรเยอะนะครับ มันเป็นแค่โปรแกรมที่ทำให้ อวตารของเราเนี่ยขยับได้ตามการเคลื่อนไหวของเราเท่านั้นเอง ย้ำอีกทีหนึ่งนะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็สำหรับ part เนี้ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะงงเรื่องแบบจะทำให้พื้นหลังมันโปร่งใสแล้วก็อยู่กับ background ข้างหลังเนี่ยยังไงนะ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนต่อใน part ที่ 3 นะครับ เป็นเรื่องของ Streamlabs OBS นะครับ ไม่ยากไม่ยากใกล้จบแล้ว คุณใกล้จะกลายเป็น VTuber ได้แล้ว ผมยืนยันเลย ถ้าเกิดว่าคุณพอจะ get ไอเดียเนี่ย คุณทำคลิปคุณ stream ได้แล้วแหละนะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็ช่วยไลค์นะครับ ช่วยแชร์ ช่วย Subscribe ช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย